หากพูดถึงสุดยอดเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังระดับโลก หนึ่งในชื่อที่ต้องถูกกล่าวถึงแน่นอนก็คือ Eurofighter Typhoon หรือ Eurofighter ไต้ฝุ่นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 ที่ถูกพัฒนาโดยกลุ่มประเทศยุโรป เพื่อเป็นกองกำลังทางอากาศที่ทันสมัยและพร้อมรบในทุกสถานการณ์ และในปี 2026 นี้มีข่าวน่าจับตามองว่าประเทศไทยอาจมีแผนจัดหาเครื่องบินรุ่นนี้เข้าสู่กองทัพอากาศ เพื่อเสริมแสนยานุภาพทางอากาศให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นเป็นผลผลิตจากการร่วมมือของ 4 ประเทศหลักในยุโรปได้แก่เยอรมนี อิตาลี สเปน และสหราชอาณาจักร โดยการออกแบบของเครื่องบินลำนี้มีจุดเด่นด้านความคล่องตัว ความเร็วและความสามารถในการรบทั้งในอากาศและภาคพื้นดิน ด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวปีกสามเหลี่ยมแบบเดลต้าและขนาดที่ด้านหน้าทำให้เครื่องบินมีความคล่องแคล่วสูง พร้อมเข้าสู้ในสมรภูมิทันที เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีความสามารถในการบินความเร็วสูงสุดถึง 2 มัคหรือประมาณ 2,495 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีรัศมีปฏิบัติการมากกว่า 1,300 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการปฏิบัติภารกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในด้านระบบอาวุธยูโรไฟเตอร์ไทยูนสามารถบรรทุกอาวุธหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เช่น AIM 120 AMRAAM และ Meteor ซึ่งสามารถทำลายเป้าหมายได้ในระยะไกล หรือขีปนาวุธอากาศสู่พื้นเช่น Storm Shadow และ Brimstone ที่ใช้โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ และยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถี เช่น Paveh IV และ JDAM ได้อีกด้วย อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่ชื่อว่า CAPTORE ที่มีขีดความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน พร้อมทั้งสามารถใช้ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ในตัว ทำให้ยูโรไฟเตอร์สามารถรับมือกับภัยคุกคามทั้งทางตรงและทางอ้อมได้ดี เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่น F1 JAS -39 ไกรเพนหรือแม้แต่ Su-30 ของเพื่อนบ้านยูโรไฟเตอร์ไทยูนมีความได้เปรียบในด้านความเร็ว ความคล่องตัวและระบบอาวุธที่ครบเครื่องกว่า แต่สิ่งที่ต้องพิจารณาคือราคาที่ค่อนข้างสูงซึ่งอาจเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการจัดหา ในปี 2026 นี้กองทัพอากาศไทยกำลังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ เพื่อทดแทนเครื่องบินที่มีอายุการใช้งานมานาน โดยเฉพาะฝูงบิน F5 และ F16 รุ่นเก่าซึ่งยูโรไฟเตอร์ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ได้รับการพูดถึงอย่างจริงจัง ราคาของเครื่องบินยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นหนึ่งลำอยู่ที่ประมาณ 90-120 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยราว 3,000-4,000 ล้านบาทต่อเครื่องขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมและแพ็กเกจการสนับสนุน ซึ่งหากไทยจะจัดหาอาจอยู่ในรูปแบบการจัดซื้อแบบผ่อนจ่าย หรือโครงการแลกเปลี่ยนทางอุตสาหกรรม เพื่อไม่ให้เป็นภาระทางงบประมาณมากเกินไป อีกประเด็นที่น่าสนใจคือความร่วมมือด้านเทคโนโลยี หากไทยสามารถจัดหาเครื่องบินรุ่นนี้ได้ อาจเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินภายในประเทศ โดยเฉพาะการถ่ายทอดเทคโนโลยีการซ่อมบำรุงและการผลิตชิ้นส่วนในประเทศซึ่งจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในระยะยาว แม้ว่าในอดีตประเทศไทยจะเลือกใช้งานเครื่องบินขับไล่จากฝั่งอเมริกาเป็นหลัก เช่น F-16 และ F-5 แต่ในอนาคตการเปิดกว้างสู่ทางเลือกใหม่จากยุโรป เช่นยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นก็เป็นสิ่งที่น่าพิจารณาอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในบริบทของภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไป ความสามารถในการป้องกันประเทศที่ทันสมัยกลายเป็นสิ่งจำเป็นที่เลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าไทยจะเลือกยูโรไฟเตอร์เป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ในปี 2026 หรือไม่เนื่องจากยังมีคู่แข่งอย่าง F-16 Block 70 ราเฟลจากฝรั่งเศสและแม้แต่ JAS 39 ไกรเพนที่เคยมีประสบการณ์กับกองทัพไทยมาแล้ว แต่จากคุณสมบัติและความสามารถที่โดดเด่น ยูโรไฟเตอร์ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านการบิน หลายคนมองว่ายูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นเป็นเครื่องบินที่มีความสมดุลทั้งในด้านความเร็ว อาวุธระบบอิเล็กทรอนิกส์และความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกับกองทัพพันธมิตร ทำให้เหมาะสมกับยุคสงครามสมัยใหม่ ที่ต้องการการตอบสนองที่รวดเร็วและแม่นยำ ถ้าไทยสามารถจัดหาเครื่องบินรุ่นนี้ได้สำเร็จ นั่นหมายถึงการยกระดับกองทัพอากาศไทยไปสู่มาตรฐานสากล อีกทั้งยังส่งผลให้ไทยเป็นหนึ่งในประเทศไม่กี่ประเทศในภูมิภาคที่มีขีดความสามารถทางอากาศในระดับสูงสุด ท้ายที่สุด ไม่ว่าจะเลือกเครื่องบินรุ่นใดสิ่งสำคัญที่สุดคือการเตรียมความพร้อมของบุคลากร การฝึกฝนและการวางแผนยุทธศาสตร์การใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้การลงทุนในอาวุธยุทโธปกรณ์นี้คุ้มค่า และสามารถปกป้องอธิปไตยของชาติได้อย่างแท้จริง และนี่คือภาพรวมของ Eurofighter Typhoon เครื่องบินขับไล่อันทันสมัยที่อาจเป็นก้าวใหม่ของกองทัพอากาศไทยในปี 2026 คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเครื่องบินรุ่นนี้ คิดว่าเหมาะสมกับไทยหรือไม่ แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ